สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพามาดูการแกะอัปเกรดโน้ตบุ๊ก Lenovo รุ่น ideapad สามสามศูนย์ หนึ่ง สี่ AST นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าต้องแกะตรงไหนกันบ้าง อ่าอันดับแรกนะครับ เราคว่ำเครื่องลงเราจะเห็นน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัวนะครับ จัดการถอดให้หมด ตัวไหนไม่ออกก็ใช้แหนบคีบเอานะครับ อ่าน็อตออกหมดแล้วเราจะถอดหัวอ่านออกก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็กรีดเครื่อง ใช้ติ๊กพลาสติกเหมือนเดิม อ่ายกออกได้นะครับฮาร์ดดิสก์เขาอยู่ตรงนี้งัดฮาร์ดดิสก์ขึ้นนิดนึง ออกแล้ว แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ทางกรอบมันออกค่อยๆ เรียบร้อย เครื่องนี้ใช้ เอส เอส ดี ของ Hikvision นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก เครื่องนี้ไม่รองรับ เอ็ม ดอท ทู นะครับ เพิ่มแรมเพิ่มได้แต่ว่าต้องถอดตัวเก่าออก เพราะมีช่องเดียว ใครจะเพิ่มแรมก็ต้องถอดอันเก่าออก นี่เราก็จะเอา เอส เอส ดี ใส่เข้ากับกรอบเดิมนะครับ มันเป็นกรอบยางอ่ะ แล้วมันก็จะมีเขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับ เรียบร้อย นี่ เสียบเข้าไปแล้วก็กดลงนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดฝาให้เหมือนเดิม อ่ะ ใส่น็อตเรียบร้อยก็นำเครื่องไปติดตั้ง Windows ลงโปรแกรมใช้งานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบความเร็วเครื่องอีกทีหนึ่ง ได้นำเครื่อง Lenovo ideapad สามสามศูนย์ ไปลงโปรแกรมใช้งานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่วินาทีนะครับ โอเคครับ เปิดเลย ไป อ่ะถึงหน้าจอเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ กว่าวิเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ แต่ผมจะทำเวลาไว้ให้ เป็นไงบ้างครับสำหรับการแกะ อัปเกรด Lenovo ideapad สามศูนย์สาม ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนใช้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผมเป็น guideline ได้นะครับ หรือติดปัญหาสอบถามตรงไหน หรือจะส่งเครื่องมาให้ทำก็สามารถส่งมาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะถึงพันแล้ว ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ